กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของ น้องน้ำฝนค่ะน้องน้ำฝน เพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ มางวดนี้ น้องน้ำฝนเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นพระพุทธรูป บอกให้ไปวัดค่ะ น้องน้ำฝนไป พระพุทธรูปเพิ่นเว้าได้ค่ะ น้องน้ำฝนก็ไปค่ะ ไปน้องน้ำฝนแนมเห็นเลขค่ะ สามตู สองตู บอกค่ะ น้องน้ำฝนแนมอีกครั้งค่ะ เห็นชัดเจนค่ะ สิเป็นตัวใดก็ไปฟังเอานำกันค่ะ กับความฝันของน้องน้ำฝนค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับน้องฝนครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับน้อง
น้องฝน
ค่ะ
ฝนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ คนมีเส้นครับ เอฟ ซี งวดที่มางวดที่ผ่านมาถูกทั้งล่างทั้งบนเนาะครับน้องฝนเนาะ
ค่ะ
ครับผมงวดนี้ฝันดีอีกที่บ่ครับ
แม่นค่ะ
เอ้าเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันแนวใดครับงวดวันที่สิบหกนี่ครับ
หนูฝัน ตอนนี้หนู หนูอยู่บ้าน อยู่เรือนย่า บัดนี้หนู หนูหั้นฝัน
ครับ
ฝันว่า ในความฝันนั้นเห็น เห็นพระพุทธรูปนั่น เหลืองแสงสว่างมา มาเลย เพิ่น เพิ่นบอกให้หนูนั่นกลับไปอยู่ที่เจ้าของ
ครับ
กลับไปอยู่ที่เจ้าของที่หม้องเก่า ที่เจ้าของเคยอยู่ บัดนี้หนู หนูนั่นเคย เคยมีเรือน บัดนี้ปลวกมันกิน มันเป็นเรือนไม้
ครับ
ก็อยู่นำลูก บัดนี้ปลวกมันกิน มันเรือนไม้ก็เลยรื้อออก รื้อออก บัดนี้ก็ว่าสิเฮ็ด ก็เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ เงินคำก็บ่มี
ครับ
บัดนี้เพิ่น เพิ่นบอกว่าอยากให้ไปอยู่ที่หม้องเก่า หม้องหั้นมันดี ให้กลับไป
ครับ
เพิ่นว่า หนูว่าจะกลับไปจั่งใดเงินคำหนูก็บ่มี หนู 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 หนูเว้าในพระพุทธรูปหั้นนะ
ครับแต่พระพระพุทธรูปเว้าได้
แม่น
โอ้ครับ
บัดนี้เพิ่น เพิ่น เพิ่นว่ามาจั่งใดก็ต้องกลับมาเพิ่นว่า
ครับ
หนูก็ ลองย่างไป ย่างไปผู้เดียวนี่ล่ะ ย่างไปคือจั่งพระพุทธรูปนี่เพิ่นเว้าออกมา หนูก็ย่างไปในความฝันนี่
ครับ
ย่างเข้าไป ไปหม้องที่เจ้าของ ก็ไปพ้อพระพุทธรูป บัดนี้ พ้อปึ๊บยกมือไหว้เพิ่น
ครับ
เห็นเป็นตัวเลข จั่งว่า โอ๊ย จั่งแม่น บ่แม่นเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างอีหลีบ่ จั่งแม่นบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ หนูว่า เอ้า มองจักจ๋า อุ๊ย เห็นเป็นเลขอีหลี เห็นเป็นเลขปึ๊บเจ้าของบ่สนใจเดะ ย่างกลับมาคืน
ครับ ครับ
ย่างกลับมาคืน บัดนี้ก็หันไปมองใหม่ อุ๊ย มันเลขตั่วนี่ ก็เลยว่า
ครับผม
ก็เลยเห็นเป็นตัวเลขเลย
อืมครับ
เห็นเป็นตัวเลขจ๊ะจ๋าเลย เลข
ครับ
เลขสามตัวกับสองตัวแม่น
สามตัว อืม
เห็นเป็นจ๊ะจ๋าเลยนะ
คือ ครับคือน้องฝนนี่มีบ้านอยู่แล้วแต่ปลวกเจาะเบิดพังเบิดแล้ว
แม่นค่ะ
อืมครับ
แม่น
อืม
มันปลวกมัน มันอันนี้ขึ้นน่ะนะ ก็เลยรื้อออก รื้อออก ม้างออก ออกเบิด
พระพุทธรูปนั่นเพิ่นก็อยู่ในบ้านน้องฝน
แม่น แม่นค่ะ
ครับ
แม่น
มีบ้านเลขที่บ่ครับอยู่ในหั้น
บ่ค่ะ
ได้บ้านเลขที่ยัง
ยังค่ะ
อืม
บ้านเลขที่ยังบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าไปปลูกอยู่
โอ้
เป็นของเจ้าของอะนะ
อืม
ไปปลูกอยู่
ยังบ่ทันได้เสร็จ
แม่นค่ะ ก็เลยปลวกมันกิน
บ้านเลขที่ก็บ่ได้ขอเนาะ
ค่ะปลวกมันก็กินหยังกินก็เลยรื้อออก
ครับ
ว่าสิเฮ็ดเรือนเป็นเรือนปูนพอได้ให้ลูกเต้าอยู่
โอ้ก็เลยรื้อออก อืม
พอได้อยู่นี่ล่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยว่ามองเป็นเห็นเป็นตัวเลขมัน มันแม่นอยู่บ่ ก็เจ้าของก็เอะใจหันไปเบิ่งสองเทื่อสามเทื่อ
ครับ
ก็เอะใจคักคัก ก็เลยเห็นเป็นตัวเลขบัดนี้
ตัวไหนครับน้องฝน
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้หันไปอีกเทื่อหนึ่งก็เห็นเป็นสองตัวอีกบัดนี้
ครับ
มันแม่นอยู่บ่ความในใจในใน
ครับ
ในที่เจ้าของเบิ่งในพระพุทธรูปนั่นนะ เห็นเป็นเก้าสี่อีก
ครับ เก้าสี่
แม่น สองตัว
อืมห้าเก้าศูนย์กับเก้าสี่
ค่ะ
ครับ
เห็น
ครับนี่ล่ะเพิ่นสิมาโปรดมาผายเนาะครับน้องฝนเนาะ
สิแม่นอยู่บ่คะ
ครับ
น่าสิแม่นอยู่
เพิ่นองค์ใหญ่บ่ครับพระนี่ครับ
พระพุทธรูปก็
ครับองค์ใหญ่บ่
ก็องค์กลางกลางค่ะแต่แต่เหลือง
องค์กลางๆเหลืองอร่ามเลย
เหลืองแบบอร่ามสว่างออกเลย
แตกแสงออกมาเลย
อืม
แม่น บัดนี้เป็นตัวเป็นตัวเลข
อ๋อ
หนูก็ว่า
ค่ะ
อุ๊ย เพิ่น เพิ่นคือให้เป็นเลขมาเลยมัน
ครับ
บัดนี้ในความฝันเนาะ เจ้าของก็ส่องเบิ่งคักคัก
ครับ
เบิ่งว่ามันเป็นเลขตัวใดหั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หันไปก็เป็น โอ้ แม่น เพิ่นว่า หันไปรอบสองก็แม่น
ครับ แม่น
อืม
มันแม่นบ่
เห็นเป็นสีหยังน้องฝน
แม่นบ่
ตัวเลข
เห็นเป็นสีแดง เป็นแดงเป็นแดงขึ้นมาเลย
สีแดง
เรียงกันเลย
อืม
ครับ
จั่งว่ามัน เจ้าของก็บ่ บ่เคยฝันเห็นพระพุทธรูปจักเทื่อเนาะ ก็เลยว่า โอ้ บ่แม่นเพิ่นสิมาอยากให้ไปอยู่หม้องเก่าบ่ ในความฝันนั่นนะ
ครับ อืมอยากไปอยู่หม้องเก่าบ้านหลังเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าวครับ เอฟ ซี อาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ในบ้านนั่นล่ะครับสิมาบอกเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้กลับไปอยู่หม้องเก่า
ค่ะ
ครับเอาขอให้มีโชคใหญ่กับน้องฝนครับ เอฟ ซีประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับป้าบนคนอีสานถามหยังบ่ครับบ่าวแต้มพารวยจ้าป้อทองมีสามดาว
ค่ะ บ่ค่ะ
ถามหยังบ่ครับถามหยังบ่
บัดที่นี่ อ่าบ่มีไผถามบ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
งวดที่ว่าเข้าทั้งล่างทั้งบนนี่แม่นไผมาบอกครับ
ฝันว่ามีพระ พระ เป็นพระเลยค่ะ
อันนี้เป็นพระเลย
แม่น
ครับผม
กับผู้หญิงห้าคนท้องเบิดทุกคนค่ะ
ครับ ครับ
บัดนี้ในความฝันนั้น ท้องห้าคนนี่ก็มีหนูนำผู้หนึ่ง
ครับ
ก็ย่างขึ้นไปเพิ่นว่า เจ้าสิย่างไปงานศพ ศพจักศพผู้ใดบุเป็นศพผู้ชาย
ครับ อืม
เพิ่นบอกว่า พระถามว่าสิกล้าลงไปบ่ กล้าลงไปนี่ กลับมานี่ยากเดะ สิไปสู้นำเขาได้บ่
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
หนูก็เลยลงไป ลงไปบัดนี้เรือ เรือนี่เขาสิเผาศพนี่ มันเป็นคล้ายคล้ายล่องแพเดะ บ่ใช่ว่าเป็นคือจังหวัดบ้านเราเดะ
ครับ
อืม
เรา เราเผาในแพอะนะ แต่ก็ต้องเข้าไปสู้นำเขา
ค่ะ
อืม
อืม
รู รู รูนี่ส่ำนี้น้อย น้อยน้อยหนึ่ง แต่หนูสามารถสู้กับเขาได้
ครับ
อืม
รอดกลับมาได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เลยมาตี
อืม
ตีเป็นเลขหั้น ห้าศูนย์ เพราะว่าผู้หญิงห้าคนก็ท้องเดะเพราะว่าศพ
ห้าศูนย์ ครับ
อืม
กับผู้ชายก็ตายเนาะ มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
อืม ครับ
อืม
ค่ะหนูก็เลยซื้อ หนูนั่นซื้อ ซื้อห้าหนึ่งห้าศูนย์
ครับ
อืม
ค่ะ ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าสองสองห้า
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
ก็มีโชคเนาะครับเนาะ อ้าว งวดนี้ครับตามต่อไปฝาก เอฟ ซี แล้วครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก ครับ แนวทางเนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องฝนครับ เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ขอบคุณครับน้องฝนครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
น้องฝนขอบคุณค่
ขอบคุณครับน้องฝนขอบคุณครับ
ครับผม
ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของน้องน้ำฝนเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องน้ำฝนห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์น้องน้ำฝนเพิ่นฝัน ฝันว่าพระพุทธรูปเว้าได้ค่ะ พระพุทธรูปเว้าได้ บอกให้น้องน้ำฝนไปบ้านหลังเก่า น้องน้ำฝนไปหอดค่ะ เห็นตัวเลขค่ะ ห้าเก้าศูนย์ เก้าสี่บ่แน่ใจน้องน้ำฝนแนมอีกค่ะ เห็นอีกคือเก่าค่ะ เป็นห้าเก้าศูนย์ เก้าสี่ วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของน้องน้ำฝนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ